สวัสดีค่ะพบกับแม่ค้าสายคมค่ะเจอกันนะคะกับช่วงสายๆเที่ยงๆนะคะของวันจันทร์ค่ะวันนี้เนาะ วันนี้นะคะแม่ค้าก็มีมีดมาให้พี่ๆชมกันทุกๆวันนะคะ อ่ะ ตอนนี้ก็ออกจะมืดนิดนึงเนาะเพราะว่า ฝนฟ้านะคะฝนฟ้าก็จะมาอีกนะคะตั้งเขาอีกแล้วเนาะ เสียงค่อนข้างดังนิดนึงนะคะเพราะว่าหลังบ้านเนาะช่างเขาทำงานอยู่ที่หลังบ้านนะคะเสียงเครื่องจักรนะคะก็จะดังนิดนึงเนาะอ่าพี่ๆก็อ่า ตั้งใจฟังหนูหน่อยนะ <laughs> หนูอาจจะพูดแข่งกับเสียงเครื่องหลังบ้านนะคะ วันนี้ค่ะแม่ค้านะคะมีมีดมาให้พี่ๆชมกันสิบเอ็ดเล่มค่ะวันนี้ก็ยังเป็นชุดของเหล็กรางรถไฟนะคะแต่วันนี้จะเป็นทรงอ่า ทรงกุลขาเนาะทรงกุลขามาทั้งหมดสิบเล่มนะคะแล้วก็มีปลาหลังมาหนึ่งเล่มนะคะกุลขาชุดนี้จะเป็นเล่มที่มีเล่มเล็กแล้วก็มีเล่มใหญ่เนาะสลับสลับกันไปนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากได้เล่มเล็กถามหาเล่มเล็กนะคะเพราะว่าชุดก่อนแม่ค้าทำเล่มใหญ่มานะคะไม่มีเล่มเล็กเลยเดี๋ยวมาดูเล่มแรกแม่ค้าจะไล่ตั้งแต่เล่มที่เล็กสุดแล้วกันเนาะ เล่มนี้ค่ะกุลขาเล่มที่หนึ่งนะคะจะเป็นเล่มที่อ่าสั้นสุดแล้วกันนะคะแล้วก็น้ำหนักเบาสุดค่ะ เล่มนี้กว้าง สองจุดสี่ ยาว สิบจุดหก ค่ะสันเจ็ดมิลนะคะน้ำหนักห้าร้อยกรัมน้ำหนักห้าร้อยกรัมเป็นน้ำหนักที่เบาสุดนะคะด้ามจับอยู่ที่อ่า เจ็ดนิ้วนะคะด้ามจับด้ามจับเจ็ดนิ้วคอเหล็กค่ะ เล่มนี้เป็นเล่มที่สั้นสุดเนาะ สิบจุดหก ค่ะ น้ำหนักห้าร้อยกรัมนะคะราคาแปดร้อยห้าสิบบาทสำหรับกุลขาเหล็กรางรถไฟนะคะเดี๋ยวมาดูความคมกันก่อนค่ะ ช่างทำงานหลังบ้านนะคะเสียงดังดัง กุลขานะคะก็จะเหมาะกับฟันไม้นะคะ เล่มนี้ค่ะเล่มที่หนึ่ง แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปเล่มที่สอง เล่มที่สองกว้าง สองจุดสาม ยาว สิบเอ็ดจุดหนึ่ง สัน หกจุดห้า มิลค่ะ น้ำหนักห้าร้อยกรัมนะคะ เอ่อเนื่องจากกุลขาเนาะ กุลขากับปลาลังนะคะเขาจะเป็นเหล็กที่ค่อนข้างทำยากนะเขาเป็นเขาเป็นทรงที่ค่อนข้างทำยากนะคะแล้วก็เอ่อ ทรงนี้ต้องใช้เนื้อเหล็กค่อนข้างเยอะเนาะ ถ้าบางคนถามหาเล่มเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะบางทีเล่มเล็กๆก็ทำ อ่า บางทีเล่มเล็กๆอ่ะทำทรงนี้ไม่ค่อยได้นะคะส่วนมากจะห้าร้อยกรัมขึ้นนะคะถึงจะทำทรงนี้กับทรงปลาหลังได้นะคะอ่าห้าร้อยกรัมก็ถือว่าเป็นเล่มที่เล็กสุดแล้วเนาะสำหรับทรงกุลขานะคะ หนึ่งสองสามสี่น้ำหนักห้าร้อยห้าร้อยห้าสิบกรัมแม่ค้าให้ราคาแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะต่อไปเล่มนี้ค่ะเล่มที่สามกว้าง สองจุดสี่ ยาว สิบเอ็ดจุดสาม สันเจ็ดมิลค่ะเล่มนี้สันเจ็ดมิลน้ำหนักห้าร้อยห้าสิบกรัมนะคะ เล่มหนึ่งถึงเล่มสี่แม่ค้าให้ราคาแปดร้อยห้าสิบบาทสำหรับกุราขา เหล็กรางรถไฟค่ะ เมื่อคืนก็ฝนตกทั้งคืนนะคะเมื่อเช้านี่โอ้น้ำเกือบท่วมบ้าน ตอนนี้ก็มืดครึ้มมาอีกแล้วค่ะตั้งเขามาแล้วเนาะหน้าฝนนี่ปีนี้น้ำดีมากเลยอะ่ะ อากาศดีค่ะครึ้มๆนะคะครึ้มๆไม่มีแดดเลยค่ะวันนี้ ต่อไปเล่มสี่ค่ะ เล่มสี่เล่มนี้นะคะใบไม่กว้างมากเนาะท้องไม่ค่อยหย่อนค่ะเล่มเนี้ยกว้าง สองจุดสอง ยาว สิบสอง นิ้วสัน หกจุดห้า มิลค่ะ สัน หกจุดห้า มิลน้ำหนักห้าร้อยกรัมนะคะด้ามจับเนี่ยเจ็ดนิ้วเท่ากันหมดเนาะ คอเหล็กค่ะเล่มหนึ่งถึงเล่มสี่ แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะพร้อมฝักพร้อมส่งค่ะ คมกริบเลยค่ะ เหมาะสำหรับฟันไม้นะคะทรงเนี้ยเล่มหนึ่งถึงเล่มสี่นะคะเป็นเล่มที่น้ำหนักเบาสุดนะคะห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบกรัมไม่เกินนะคะสำหรับท่านไหนที่ชอบอ่าเล่มไม่หนักนะคะเล่มเล็กๆเนาะต่อไปเล่มที่ห้าค่ะ เล่มห้าเล่มนี้นะคะกว้าง สองจุดสี่ ยาว สิบเอ็ดจุดสี่ ค่ะสันเจ็ดมิลน้ำหนักหกร้อยกรัมค่ะ เล่มนี้หนักขึ้นมาแล้วนะคะหกร้อยกรัมแม่ค้าให้ราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะสำหรับกุราขาเหล็กรางรถไฟนะคะเล่มนี้หน้างอท้องท้องป่องนะคะเล่มนี้ ท้องอ้วนๆเนาะท้องอ้วนๆหย่อนๆแบบนี้ฟันไม้ดีมากเลยค่ะเพราะว่าน้ำหนักของเขาจะอยู่ตรงปลายมีดนะคะเวลาเราฟันไม้จะกินเนื้อไม้ดีสำหรับทรงกุราขาแบบนี้เนาะ ต่อไปเล่มที่หกค่ะ เล่มที่หกกว้าง สองจุดสี่ ยาว สิบเอ็ดจุดเจ็ด สันเจ็ดมิลค่ะน้ำหนักหกร้อยกรัมนะคะ ถ้าพี่ๆอยากเห็นรูปชัดๆก็ทักไลน์ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง ขอดูรูปชัดๆเลือกในไลน์อีกทีได้นะคะ เล่มที่หกนะคะ เล่มห้าเล่มหกไหมคะราคาเล่มละเก้าร้อยบาทนะคะสำหรับหกร้อยห้าสิบสำหรับหกร้อยกรัมเนาะ เล่มห้าเล่มหกอยู่ที่ราคาเก้าร้อยบาทนะคะต่อไปเล่มเจ็ดค่ะเล่มนี้ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะกว้าง สองจุดห้า ยาว สิบเอ็ดจุดสี่ สันแปดมิลค่ะเล่มนี้สันใหญ่สันแปดมิลน้ำหนักหกร้อยห้าสิบกรัมนะคะหกร้อยห้าสิบกรัมไหมคะให้ราคาเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ อ่าวันนี้มี อ่าวันนี้นะคะปลาลังเนาะ คมกิ๊บเลยค่ะ เล่มนี้นะคะเล่มที่เจ็ดค่ะ เล่ เจ็ดเล่มแปดนะคะให้ราคาเล่มละเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับน้ำหนักอ่าหกร้อยห้าสิบกรัมเนาะเล่มนี้เล่มแปดค่ะกว้าง สองจุดสอง ค่ะเล่มนี้ท้องไม่หย่อนมากเนาะกว้าง สองจุดสอง ยาว สิบสองจุดหนึ่ง สันแปดมิลน้ำหนักหกร้อยห้าสิบกรัมนะคะด้ามจับเจ็ดนิ้วค่ะ ด้ามใหญ่เนาะด้ามจับเจ็ดนิ้วคอเหล็กนะคะเล่มนี้เล่มแปดเล่มแปดท้องเขาไม่ไม่หย่อนมากนะคะ คมกริบค่ะ หวานเจี๊ยบ สำหรับท่านไหนที่ชอบนำไปฟันไม้นะคะทรงกุลขานี่ฟันไม้ได้ดีมากค่ะสำหรับกุลขากับปาลังเนาะจะออกแบบมาในการฟันไม้นะคะ ต่อไปเล่มที่เก้าเล่มนี้ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะกว้าง สองจุดหก ยาว สิบเอ็ดจุดเจ็ด ค่ะสัน แปดจุดห้า มิลนะคะเล่มนี้สันใหญ่สัน แปดจุดห้า มิลน้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมนะคะแม่ค้าราคาเล่มละ หนึ่งพัน บาทสำหรับเล่มเก้าเล่มสิบนะคะราคา หนึ่งพัน บาทค่ะน้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมนะคะดูความคมค่ะ หวานจิ๊บเลยค่ะ ถ้าเล่มไหนที่ยัง ไม่คมจัดเดี๋ยวไหมคะให้ช่างเช็คคมให้อีกทีเนาะก่อนส่งนะคะ เล่มนี้ค่ะเล่มที่สิบเล่มนี้หน้างอมากเลยอะ หน้างอเหมือนปลาทูเลยอะนะเล่มนี้กว้าง สองจุดห้า ยาว สิบสองจุดสอง สันแปดมิลนะคะสันแปดมิลน้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมค่ะเล่มเก้าเล่มสิบไหมคะให้ราคาเล่มละ หนึ่งพัน บาทนะคะทุกเล่มมีฝัก พี วี ซี ให้จัดส่งฟรีทั่วไทยปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนหรือไม่สะดวกโอนก็แจ้งแม่ค้าได้ค่ะ เล่มนี้นะคะ ต่อไปเล่มสุดท้ายนะคะเป็นปลาลังค่ะ ปลาลังเหล็กรางรถไฟเล่มนี้นะคะชุดนี้มีปลาลังมาเล่มเดียวเนาะกว้าง สองจุดสอง ยาว สิบสาม นิ้วค่ะยาว สิบสาม นิ้วสันเจ็ดมิลนะคะน้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมนะคะ เอ่อเก้าสิบ สิบเอ็ดเนาะไหมคะให้ราคาเล่มละ หนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับน้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมนะคะปลาลังเนาะปลาลังเหล็กรางรถไฟ ตรงนี้เขาจะเป็นรอยเป็นรอยเหล็กนะคะเป็นรอยเหล็กที่ช่างเขาตีทับไปเรียบร้อยนะคะไม่ได้มีผลอะไรนะคะเป็นรอยเฉยๆนะแม่ค้าแจ้งให้ทราบเฉยๆนะคะตรงนี้เนาะ ปลาลัง ระหว่างมีดฟันไม้นะคะแม่ค้าว่าปลาลังกับกุลขาเนี่ยค่ะเป็นทรงที่ฟันไม้เหมาะมากบางท่านที่ชอบปลาลังนะคะเวลา เวลาฟันเนี่ยฟันแล้วก็คมของเขานี่จะถึงไม้ก่อนตัวเราอีกนะคะทรงนี้ค่ะจะเหมาะมากสำหรับปลาลังเนาะแล้วก็กุลขาก็กินเนื้อไม้ดีนะคะสำหรับท่านไหนที่ชอบนะคะปลาลังกับกุลขาเนาะเป็นทรงที่เอาไว้ฟันไม้โดยเฉพาะเลยค่ะสำหรับท่านไหนที่ชอบนะคะคมกริบค่ะ กระดาษก็เล็กเกินเดี๋ยวโดนมือ คมกริบค่ะ ชุดนี้มีทั้งหมด สิบเอ็ด เล่มนะคะ เป็นเหล็กรางรถไฟทั้งหมดเลยค่ะ เล่มหนึ่งถึงเล่มสี่ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะสำหรับน้ำหนัก ห้าร้อย กรัมค่ะ อ่า เล่มห้าเล่มหก เก้าร้อย บาทนะคะ เล่มเจ็ดเล่มแปด เก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็ เก้า สิบ สิบเอ็ด เล่มละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจชุดเหล็กรางรถไฟชุดนี้นะคะ เอาไว้ฟันไม้ค่ะ ก็ติดต่อมาได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยค่ะ เพิ่มเพื่อนได้สำหรับเบอร์นี้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจก็ทักมานะคะ วันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ